โยโยโย ย้อนไปยามยุคสมัยไม่สีวิไลเหมือนปัจจุบัน ผ่านทั้งยากทุกเจ็บทิ้งคำสอนไม่นับอนันต์ แต่คำจุลีเป็นกรอัตลักษณ์ในทุกๆวันและสืบสานถึงความเป็นไทยให้ไทยยังอยู่คงกระพัน ไม่มีคำกรอนบทกวีที่กูมีในทุกวันไม่มีแสงไม่มีสีมีแต่ข้าและก็ฟัน เหยียดหยามบางชีวีถือวิธีการกระทำต่อให้ล้มต่อให้ลุกกูจะสู้กูจะทำ ต่อยอดไทยมรดกยุคกรกฎจะสับประงก ผ่านน้ำทะเลน้ำตกน้ำยังไม่ลดคือทรหด คำกูแท้ๆทั้งหมดไอ้พวกกบฏอย่ามาตลกแต่กูจะโฟลำกูไม่ตกจะพูดทั้งหมดให้ฟังจนจบ กูมาเพื่อสร้างฝันให้เด็กแม่งคิดให้แม่งกล้า ถ้าวันนี้มึงท้อให้มึงลุกเผชิญหน้า ให้พวกผู้ใหญ่เห็นเปิดโลกทั้งใบให้แม่งอ้า เวทีนี้ไม่ใช่ของทุกคน แต่มันคือเวทีของผู้กล้า
มีอีกไหมครับ
โยโย่ สงครามในยามวิกาลก็ผ่านเป็นร้อยเป็นแสนศึก เข้ามาในยุควิจารณ์เป็นโรคซึมเศร้ากระโดดตึก ยุคก่อนแม่งโคตรลำบากปกป้องประเทศอย่างสำนึกแต่เสือกยุคนี้เป็นอะไรกินเหล้าไม่ได้จะทำคึกปัง สะบดด่าลงมาเป็นห้ากรในทุ่งลาดหญ้าไทยคนล้มตายลงในท่าคลองไทย ในไทยแท้ยังคงกล้าลองข้ามมาในสูญสลายพวกมันตายล่าเป็นหน้ากอง ไม่เหลือแม้แต่ศักดิ์ศรีนั่นคือวิถีของนักรบและกูจะสู้กันฉีดจะตายไม่ใช่จะวายไม่รับยศ เชื่อในแผ่นดินไทยให้รู้เอาไว้ใจเคารพ รักษาไม่สูญสิ้นไปพร้อมขับไล่พวกทรยศ ใช้มรดกอย่างทรหดไม่คิดอะไร ถึงชาติจะมีกบฏไม่เคยสลดอย่างชิวไป ไม่เคยรู้จักลำบากและจะฝากชาติไว้กับใครแต่ตอนนี้เป็นไงไม่สนเว้ยเพราะนี่คือแรปของเด็กไทย
ทำต่อไป อย่ายอมแพ้ทำต่อไป ทำต่อไป อายุเท่าไหร่ครับ
21ครับ
โอเคอนาคตมีอีกไกลไหม โอเค
ได้อีกพี่
แน่นอน ได้อีกอ่ะ
ยังได้อีกพี่
โอเค
วันนี้กูพร้อมตายและกูจะพร้อมฆ่าเวทีพร้อมผักพวกกูพร้อมหน้าวันนี้กูไม่สนว่าพวกกูพร้อมคิวโอสกูแถบไรน้องอย่าร้องชิวมึงมีแค่ฝันพยายามและก็ทำ ฟักพวกสมองอะไรเหี้ยพวกระยำ เด็กที่มึงเรียนหัวสมองไม่จำการศึกษาไม่ดีเพราะชีวิตมึงระยำกูทำกูสู้ให้ผ่านไป ชีวิตกูลำบากและกูเดินจากและจากไป วันนี้พี่ฟิกไม่ให้ผมคงพลาดและเสียใจเพราะวันนี้คือวันสุดท้ายที่ผมจะสู้ตลอดไป
เอาไปให้สุดนะ เอาแล้วไปเอาเวลาไปให้สุดนะ
Yes.
มึงไปให้สุดนะ มึงไปให้สุดนะ โอเค โอเค